สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่องมหาศึกคนชนเทพครับเป็นเหตุการณ์หลังจากการต่อสู้ในคู่ที่ 10 จบลงไปแล้วครับหลังจากที่สุซาโนโอะและโอคิตะโซจิสู้กันเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาต่อกันในคลิปนี้นั่นเองนะใครอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้เหตุการณ์เป็นยังไงไปย้อนดูก่อนได้นะพอดูเสร็จแล้วมาต่อเนื้อหากันในคลิปนี้ต่อได้เลยเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับทางด้านเกลเนี่ยก็เรียกว่าดีใจเลยแหละครับหลังจากที่มนุษย์นั้นได้รับชัยชนะในการต่อสู้คู่ที่ 10 เกลก็บอกว่าถ้าเกิดว่าฝ่ายเราชนะอีก 2 ครั้งเนี่ยพวกเราก็จะสามารถช่วยเหลือมนุษยชาติได้แล้วนะพี่บรุนฮิลแต่ปรากฏว่าพอหันหลังไปบรุนฮิลไม่อยู่จ้า เกลโดนทิ้งให้อยู่คนเดียวแบบงงๆกันซะอย่างนั้นครับส่วนทางด้านที่ลานประลองก็มีการประกาศว่าณตอนนี้เนี่ยผลการต่อสู้นั้นออกมาในรูปแบบมนุษย์ชนะ 5 ครั้งและเทพชนะ 5 ครั้งสกอร์เสมอกันอยู่ที่ 5-5 นั่นเองทำให้สถานการณ์ในศึกแร็กนาร็อกครั้งนี้ยากที่จะคาดเดาเสียเหลือเกินตัดมาที่ทางด้านเกลครับเกลก็กำลังเดินหาบรุนฮิลครับผมมีท่าทีโมโหฉุนเฉียวนิดๆนะครับว่าแม่บรุนฮิลเนี่ยอยู่ดีก็ทิ้งเกลไปซะอย่างนั้นนะทำไมพี่บุญฮิวชอบทำอะไรแบบนี้นะเกลเองก็บ่นว่าเธอเองเนี่ยก็เป็นวอลคิลี่คนหนึ่งเหมือนกันนะเธอเองเนี่ยก็อยากจะช่วยเหลือพี่บุญฮิวให้มากกว่านี้นะถ้าเกิดว่าบุญฮิวมีอะไรเนี่ยก็ควรที่จะบอกเธอสิควรที่จะพึ่งพาอาศัยเธอบ้างสิอะไรแบบนี้นะแต่และแล้วครับผมบุญฮิวก็โผล่มาครับบุญฮิวก็บอกว่าที่เธอพูดมาก็ถูกนะฉันเองก็มองเธอว่าเป็นวอลคิลี่คนหนึ่งเหมือนกันนะเกลก็ดีใจนะครับผมรีบวิ่งไปหาบุญฮิวนะแล้วก็บอกว่าแหมเมื่อกี้เนี่ยพี่ฟังหนูอยู่ใช่ไหมล่ะแล้วทำไมพี่ถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ล่ะเนี่ยบุญฮิวก็บอกว่าบุญฮิวเนี่ยอยากจะพาเกลไปพบเจอคนสำคัญคนหนึ่งนะแต่เกลก็สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมบุญฮิวมันแปลกๆนะครับผมเอามือจับจับลูบลูบคลำคลำมือก็ทะลุกันซะอย่างนั้นครับปรากฏว่ามันไม่ใช่ตัวตนของบุญฮิวจริงๆเว้ยมันเป็นภาพฉายเว้ย และแล้วครับก็มีคนคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาครับทำการฉีดอะไรบางอย่างใส่หน้าเกลนะครับผมคนคนนั้นก็คือนอตราดามุดนั่นเองครับเจ้านี่ก็มีการบอกด้วยนะครับว่าเกลนี่แหม่โดนหลอกง่ายเหลือเกินตกหลุมพรางง่ายเหลือเกินนะซึ่งเกลเองหลังจากโดนฉีดยาสลบไปแล้วนะครับเกลก็สลบนอนหมดสติไปกับพื้นนะตัดมาที่ทางด้านบรุนฮิลครับบรุนฮิลเนี่ยก็มาดูรายชื่อนักสู้ของฝ่ายมนุษย์ที่เหลือครับโดยรายชื่อของฝ่ายมนุษย์นั้นก็จะเหลือซาคาตะคินโทกิเหลือซิโมเหลือรัสปูตินแล้วก็เหลือนอสตราดามุสครับส่วนทางด้านฝ่ายเทพเจ้าเนี่ยก็จะเหลืออนุบิสเหลือโลกิแล้วก็เหลือโอดินบุญฮิวบอกว่าในที่สุดก็มาถึงจุดนี้แล้วนะขอแค่ชัยชนะอีกครั้งเดียวเนี่ยถ้าฝ่ายมนุษย์ได้รับชัยชนะมาก็จะเท่ากับว่ามนุษย์นั้นได้รับชัยชนะถึง6ครั้งและเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยมันก็จะเป็นการต้อนโอดินให้โอดินนั้นจำเป็นจะต้องเข้าร่วมการต่อสู้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้บุญฮิวก็บอกว่ มันใกล้ถึงเวลาแล้วนะใกล้ถึงเวลาที่บุญฮิวเนี่ยจะได้พบเจอเขาคนนั้นอีกครั้งซิกฟรีดนั่นเองครับภาพตัดมาที่ขุมนรกทาทารัสครับเรียกได้ว่ามีการป้องกันอย่างแน่นหนาเลยทีเดียวเชียวครับก็มีชายคนนึงเนี่ยครับผมกำลังเข็นรถเข็นไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะชายคนนี้ผ่านทั้งยามผ่านห้องขังที่ต่างๆนะครับผมแล้วก็จุดหนึ่งตรงนี้ฮานิดๆนะครับคือมันจะมีป้ายแปะไว้นะครับว่าเป็นบุคคลเฝ้าระวังห้ามเข้าใกล้สถานที่แห่งนี้อะไรประมาณนั้นครับซึ่งก็จะมีทางด้านชากะนะครับผมมีคินโทกิแล้วก็มีบิวซีบัฟนะ เป็นตัวต้องห้ามนะและแล้วชายปริศนาคนนี้ก็มาถึงห้องขังห้องหนึ่งครับเขาเปิดประตูเข้าไปก็ปรากฏว่าไม่ใช่ใครที่ไหนหรอกนะครับผมไอ้โม่งคนนี้ก็คือทางด้านนอตราดามุดนั่นเองครับเขาก็บอกว่าขอโทษทีนะที่มาสายนะการรักษาความปลอดภัยที่นี่เนี่ยมันเข้มงวดมากเลยกว่าจะมาได้แต่ละทีเนี่ยมันยากลำบากมากเลยนะคนที่ถูกคุมขังอยู่ในห้องนี้เนี่ยก็บอกว่านายเนี่ยคงลำบากมากเลยใช่ไหมล่ะแต่ว่านายเนี่ยสามารถพาเธอคนนั้นมาที่นี่ได้อย่างปลอดภัยได้หรือเปล่าซึ่งนั่นแหละครับนอตาดามุดก็เปิดกล่องออกมาครับภายในกล่องนั้นมีเกลอยู่นั่นเองจ้าโดนมัดโดนพันธนาการอย่างแน่นหนาเลยทีเดียวเชียวนะเกลพอเป็นอิสระครับผมกระโดดถีบหน้านอตราดามุดไปทีหนึ่งครับแล้วก็ด่าด้วยนะครับว่าไอ้โจรลักพาตัวน่ารังเกียจนะผมจะไม่มีวันยอมให้อภัยเด็ดขาดนะ นอตาดามุดก็บอกว่าเดี๋ยวก่อนฟังกันก่อนสิเจ๊ฉันบอกแล้วไงว่าฉันเนี่ยจะพาเธอมาพบเจอกับบุคคลสำคัญคนหนึ่งนะฉันขอแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนของฉันเพื่อนของฉันคนนี้เนี่ยเป็นแฟนกับบุญฮิวด้วยนะจะบอกให้เขาคนนี้เนี่ยคือวีรบุรุษผู้ล่ามังกรเกลก็หันไปมองครับปรากฏว่าเกลพบเจอกับซิกฟรีดจ้าซิกฟรีดก็มีการกล่าวทักทายนะครับว่าหวัดดีเกลยินดีที่ได้รู้จักนะเกลพอเห็นซิกฟรีดนี่ตกใจตาแทบหลุดออกจากเบ้าจ้าเกลพยายามตั้งสตินะครับผมและพอเธอรู้ว่าเบื้องหน้าเป็นซิกฟรีดเนี่ยเธอก็รู้แล้วครับว่าณสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันคือขุมนรกแน่นอนนะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ขังซิกฟรีดนั่นเองนะเกลก็ตกใจใหญ่เลยนะครับว่าทำไมเธอถึงมาอยู่ที่ทาทารัสแห่งนี้ได้นะเธอเนี่ยจะถูกจับโยนให้กลายเป็นอาหารของเหล่าสัตว์ประหลาดหรือเปล่านะร้องหาคนช่วยใหญ่เลยจ้านอตาดาบุตรก็พยายามจะปลอบเกลนะครับว่าอย่าเพิ่งสติแตกใจเย็นๆก่อนนะเกลก็มีการถามนะครับว่าแล้วทำไมนอตาดามุดที่เป็นมนุษย์เนี่ยถึงมาอยู่ที่ทาทารัสแห่งนี้ได้ล่ะนอตาดามุดก็บอกว่าเขาเนี่ยเป็นแพทย์ประจำตัวของซิกฟรีดนะโอดินเนี่ยเป็นคนไหว้วานให้เขาทำเรื่องนี้เมื่อไม่นานนี้ยังไงล่ะและด้วยเหตุนี้เนี่ยตัวนอตาดามุดก็เลยได้รับบัตรผ่านให้สามารถมายังสถานที่แห่งนี้ได้เกลก็บอกว่าอ๋อเป็นหมออย่างนั้นเหรอและโอดินเป็นคนสั่งการอย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าโอดินเนี่ยจะเป็นคนสั่งขังท่านซิกฟรีดนะแต่โอดินก็ยังให้การดูแลรักษาแบบนี้เนี่ยโอดินเองก็มีเมตตาเหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่ามันแป ปลกๆนะนักสู้ของฝ่ายมนุษยชาติแต่ว่ามารับใช้นักสู้ของฝ่ายเทพเจ้ารับคำสั่งของนักสู้จากฝ่ายเทพเจ้าเนี่ยถ้าอย่างนั้นแปลว่านอตตาดามุสเนี่ยเป็นคนทรยศอย่างนั้นเหรอนอตตาดามุสก็บอกว่าโอ้เดี๋ยวก่อนสิอย่าพูดจาให้ร้ายกันแบบนั้นสิเดี๋ยวฉันเนี่ยจะค่อยๆอธิบายทุกอย่างให้ฟังเองนะตอนนี้เชื่อใจฉันก่อนเถอะซิกฟีดก็บอกว่าเกลตอนนี้เนี่ยเกลสามารถที่จะไว้ใจนอตตาดามุสได้นะความสามารถของนอตตาดามุสในการเป็นหมอเนี่ยถือว่าทำได้ดีเยี่ยมเลยนะเขาเป็นแพทย์ประจำตัวของฉันจริงๆโอดินเนี่ยไม่อยากให้ฉันตายและโอดินเนี่ยก็จำเป็นจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ฉันเนี่ยยังคงมีชีวิตอยู่ต่อไปเรื่อยๆซิกฟีดก็เลยบอกว่าการที่เขาเนี่ยอยากเจอเกลและเกลมาที่แห่งนี้ได้เนี่ยนั่นก็เป็นว่าซิกฟีดนะครับผมอยากจะขอความช่วยเหลือจากเกลนั่นเองนะซิกฟีดบอกว่าพวกเราเนี่ยต้องทำการหยุดการคืนชีพของเหล่าปฐมเทพนะรู้หรือเปล่าเกลก็งงๆนะครับว่าฮะอะไรนะการคืนชีพของปฐมเทพมันคืออะไรยังไงนะงงๆอยู่นะซิกฟีดก็บอกว่าเอาล่ะเดี๋ยวเขาเนี่ยจะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้ฟังก็แล้วกันนะทุกสิ่งเนี่ยเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่อดีตกาลนานมาแล้วนะเดิมทีเลยเนี่ยปฐมเทพเทพดั้งเดิมนั้นจะมีด้วยกันทั้งหมด 88 องค์เทพเหล่านั้นเนี่ยสร้างทางโลกและสวรรค์ขึ้นมาและเมื่อกาลเวลาผ่านไปเหล่าเทพเจ้าหลายองค์นั้นก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาหลังจากนั้นอีกจำนวนมากสำหรับเหล่าบรรดาปฐมเทพจำนวนมากมายที่มีถึง 88 องค์ที่ปกครองโลกดั้งเดิมนั้นเนี่ยในบรรดานั้นจะมีเทพอยู่ 4 องค์ที่มีบารมีที่สุดที่แข็งแกร่งที่สุดพวกเขาถูกเรียกว่าเสาหลักทั้ง 4 แห่งปฐมเทพอิกดราซิลนั่นเองเสาหลักทั้ง 4 นั้นก็จะประกอบไปด้วยยักษ์ใหญ่ยูมิลราชาปีศาจซาตานเจ้าแห่งความโกลาหลเคออสและพระเจ้าผู้สร้างโอดินในโลกที่ปฐมเทพและเทพเจ้าอยู่ร่วมกันนั้นอยู่ดีๆวันหนึ่งเหล่าอิกดราซิลก็ประกาศว่าเทพเจ้าทั่วไปนั้นเป็นเทพที่ไม่สมบูรณ์เป็นเทพที่ล้มเหลวเทพเหล่านั้นเนี่ยทวีคูณจำนวนมากขึ้นยิ่งกว่าเหล่าเทพบรรพกาลทั้ง 88 องค์จริงๆแล้วเทพเหล่านี้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมีอยู่ด้วยซ้ำทำให้พวกอิกดราซิลเนี่ยต้องการที่จะทำลายล้างและบดขยี้เหล่าเทพองค์อื่นๆนั่นเองและแล้วการสังหารหมู่เทพเจ้าก็ได้เริ่มต้นขึ้นในเหตุการณ์ครั้งนั้นในเหตุการณ์ครั้งนั้นนอกจากสี่เสาหลักแล้วเนี่ยก็ยังมีปฐมเทพที่ให้การสนับสนุนอิกดราซิลอีก 7 องค์ครับผมเท่ากับว่า7บวก4เนี่ยก็จะเป็น 11 เทพนะผมอาจที่เป็นตัวร้ายอยากจะล้างบางเทพเจ้าคนอื่นๆนะแต่ยังไงก็ตามเหล่าปฐมเทพที่เหลือจำนวน 77 องค์ที่มีแนวคิดกันคนละแบบครับพวกเขาก็เลยมีการเผชิญหน้าต่อสู้กันนะในเหตุการณ์ครั้งนั้นก่อให้เกิดสงครามระหว่างเหล่าปฐมเทพด้วยกันเองในเหตุการณ์ครั้งนั้นถูกเรียกว่าแสงสนธยาแห่งเหล่าปฐมเทพแล็กนาล็อกเรียกได้ว่าเทพยุคดั้งเดิมยุคอดีตกาลนี่คือต่อสู้กันดุเดือดเลือดพล่านเลยทีเดียวเชียวนะเหล่าปฐมเทพฝ่ายดีทั้ง77องค์เนี่ยร่วมมือกันต่อสู้ด้วยการเอาชีวิตของตัวเองเป็นเดิมพันและเข้าแลกแต่อย่างไรก็ตามเหล่าปฐมเทพทั้ง77องค์เนี่ยคือมันสู้กันไม่ไหวนะครับผมก็เริ่มที่จะพ่ายแพ้กันไปทีละคนทีละคนนะหลังจากการต่อสู้อันยาวนานเหล่าปฐมเทพฝ่ายดีก็เริ่มรู้แล้วครับว่าการที่จะเอาชนะเหล่าสี่เสาหลักเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยนะฝ่ายตรงข้ามมันแข็งแกร่งเกินไปครับทำให้เหล่าปฐมเทพที่ยังรอดชีวิตมาได้เนี่ยได้ทำการล่อลวงอิกดราซิลไปยังณสถานที่รกร้างสุดขอบโลกพวกเขาปล่อยพลังใส่ฝ่ายตรงข้ามเป็นวิชาต้องห้ามที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่เกรฟเนี่ยเพื่อทำการจองจำและปิดผนึกเหล่าปฐมเทพที่ชั่วร้ายก็เรียกว่าเป็นฉากอลังการนะครับผมเทพจำนวนมากเนี่ยรวมพลังกันนะครับผมพยายามที่จะผนึกพวกโอดินนั่นเองนะพวกเขาเองก็แบบว่าพยายามอย่างเต็มที่ครับผมและแล้วด้วยการใช้วิชาต้องห้ามเหล่าอิกดาซิลเทพฝ่ายร้ายทั้ง11ตนนั้นก็ถูกปิดผนึกลงไปได้สงครามสิ้นสุดลงเหล่าปฐมเทพจำนวนมากมายที่เคยปกครองโลกและปกครองเทพคนอื่นๆบางคนล้มหายตายจากบางคนถูกทำลายล้างและพวกเขานั้นก็เริ่มหายไปจากสายตาของผู้คนซึ่งเกลนะครับผมพอได้รับรู้ความจริงเกลนี่ก็อึ้งๆนะครับผมเรียกว่าไม่ค่อยอยากจะเชื่อในสิ่งที่ซิกฟรีดพูดออกมาครับเกลก็บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องปฐมเทพเนี่ยเกลเองก็พอรู้ตำนานอยู่บ้างนะเหล่าปฐมเทพเนี่ยคือผู้ปกครองโลกมาแต่ดั้งเดิมแต่พวกเขาเนี่ยมีพลังอำนาจมากเกินไปและไม่สามารถทนทานต่อพลังอำนาจตัวเองได้ทำให้พวกเขาเนี่ยแตกสลายกันไปเองและหลังจากนั้นเนี่ยเหล่าทวยเทพจึงได้ทำการสร้างโลกใบใหม่ขึ้นมาซึ่งก็จะประกอบไปด้วยทั้งสวรรค์ทั้งโลกและก็นรกนี่คือสิ่งที่ตำนานกล่าวมาต่างหากล่ะซิกฟรีดก็บอกว่าไอสิ่งที่เกลได้ยินมาเนี่ยมันก็เป็นเรื่องราวที่ถูกเล่าต่อๆกันมานะแต่ยังไงแล้วเนี่ยสิ่งที่ซิกฟรีดพูดออกมาเนี่ยมันคือเรื่องจริงแท้แน่นอนนะเกลเองก็ยังงงๆนะครับผมมันกระทันหันเกินไปกับเรื่องใหญ่แบบนี้นะยังตามเรื่องไม่ค่อยถูกยังปรับอารมณ์ไม่ค่อยถูกนะซิกฟรีดเล่าต่อไปครับว่ามันยังมีความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นขึ้นไปอีกนั่นก็คือก่อนที่เหล่าสี่เสาหลักจะถูกปิดผนึกได้โดยสมบูรณ์เนี่ยในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับพวกเขาที่กำลังจะพลาดท่านี้พวกเขาก็มีการพูดคุยปรึกษากันนะว่าเฮ้ยไอ้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันไม่ยอมต่อสู้กับเราตรงๆเว้ยมันใช้วิชาต้องห้ามต้องการที่จะปิดผนึกเราไม่ให้เราเนี่ยสามารถเคลื่อนไหวได้มันต้องการจะปิดผนึกเราไปตลอดกาลโอดินก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรามาละทิ้งอักษรรูนศักดิ์สิทธิ์ของเรากันเถอะนะ ปลดปล่อยพลังออกไปจากสถานที่แห่งนี้และเราก็จะเห็นว่าเหมือนกับมีพลัง4คนนี่ครับผมออกมาจากหลุมก่อนที่พวกเขาจะถูกผนึกอะไรประมาณนั้นครับเสาหลักทั้ง4นั้นได้ฝากฝังความเป็นเทพและอักษรรูนของพวกเขาไว้กับสมบัติที่เป็นสื่อกลางของพวกเขาเองและพวกเขาก็ได้ปลดปล่อยพลังนั้นออกไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งเรียกได้ว่าเหล่าเทพที่พยายามจะปิดผนึกนี่ก็มีการเวอร์เวอร์เหมือนกันนะครับผมที่มีพลังปะทุออกมานะส่วนสี่เทพตัวร้ายนะครับพวกเขาก็ปรารถนาว่าสักวันหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีบุคคลที่คู่ควรกับอักษรรูนทั้ง4นี้นะคนคนนั้นเนี่ยจะทำการปลุกพวกเขาให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งสมบัติทั้ง4นั้นเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นพลังที่เป็นตัวแทนของแต่ละคนอะไรประมาณนั้นครับและด้วยเหตุนี้เนี่ยก็เลยทำให้อิกดาซิลนะครับผมก็เฝ้ารอกันไปเรื่อยๆเฝ้ารอจนกว่าที่สักวันหนึ่งเนี่ยครับผมจะมีคนที่คู่ควรแก่พลังคู่ควรแก่สมบัติแห่งหายนะทั้ง4นี้ปรากฏตัวขึ้นมานะซิกฟรีดบอกครับว่าถ้าเรื่องราวนี้เนี่ยถูกลืมไปมันก็คงไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะแต่มันกลับกลายเป็นว่าหลังจากนั้นหลายปีต่อมานะครับผมราวกับว่าวันเวลาแห่งความชั่วนิรันดร์นั้นผ่านพ้นไปแล้วในที่สุดนะก็มีเทพหนุ่มไร้ชื่อคนหนึ่งปรากฏกายขึ้นมาเทพหนุ่มคนนี้เนี่ยรับรู้ถึงตำนานพยายามตามรอยตำนานครับเขามายังสถานที่แห่งหนึ่งและเขาก็ได้พบเจอกับดาบวิเศษแกรมเข้าซะแล้วซึ่งไอ้ดาบวิเศษอันนี้เนี่ยมันก็เป็นอาวุธของโอดินก่อนที่จะถูกผนึกนี่แหละครับเทพเจ้าหนุ่มคนนี้เนี่ยไม่ได้มีพรสวรรค์ที่โดดเด่นอะไรเลยแต่เขาก็มีความทะเยอทะยานอยู่ในจิตใจของเขาเขาก็แบบตามรอยตำนานจนมาพบเจอดาบอันนี้นั่นแหละครับเขาเปิดอ่านตำราโบราณแล้วก็เปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยโอ้โหชัดเจนเลยอันเดียวกันเลยตรงปกนะไม่ผิดแน่นอนนะตามประวัติศาสตร์เขียนไว้ในหนังสือต้องห้ามเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงสินะนี่เนี่ยมันเป็นหนึ่งในสี่สมบัติแห่งหายนะมันเต็มไปด้วยรูนแห่งเสาหลักทั้ง4ของปฐมเทพไอ้เจ้าสิ่งนี้เนี่ยมันกำลังเรียกร้องหาฉันอยู่เอาล่ะมาอยู่กับฉันเถอะฉันเนี่ยทำให้นายรอนานเกินไปแล้วใช่ไหมล่ะชายคนนี้ครับเอื้อมมือไปจับดาบแกลมนะครับผมพอจับดาบปุ๊บเนี่ยพลังก็ปะทุออกมาครับเหมือนกับว่าพลังนี่คือพุ่งเข้าหาเทพหนุ่มคนนี้เลยนะและคือพลังรุนแรงมากนะผมเทพหนุ่มนี่คือทำท่าทีเหมือนจะทนไม่ไหวเลยนะ <laughs> พลังแบบไหลมากันแบบจัดๆนะครับผมและเรียกได้ว่าพลังแบบแม่งไหลปะทุเข้าไปที่ตาข้างหนึ่งนะครับผมจนกระทั่งดวงตาข้างซ้ายของเขาเนี่ยได้รับความเสียหายเลือดกระฉูดออกมาเลยทีเดียวเชียวนะเทพหนุ่มคนนั้นได้รับดาบวิเศษแกลมมาครอบครองซะแล้วเทพธรรมดาคนนี้สามารถเข้าได้กับอักษรรูนของปฐมเท พ เขานั้นตื่นขึ้นด้วยพลังและปัญญาอันยิ่งใหญ่ที่มีอยู่ในอักษรรูน ในเวลาต่อมาเทพองค์นั้นได้ขึ้นครอบครองวิหารนอร์สและเขาก็ได้รับการยกย่องบูชาเป็นอย่างมาก เกลก็เลยถามซิกฟรีดขึ้นมานะครับว่าฮะอะไรนะ ผู้ปกครองวิหารนอร์สอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่ซิกฟรีดพูดมาเนี่ยก็คือเขาคนนั้นอย่างนั้นเหรอ มันจะเป็นไปได้ยังไง ซิกฟรีดก็บอกว่าตามที่เกลเข้าใจนี่แหละถูกแล้วนะ เขาคนนั้นเนี่ยตอนนี้ได้กลายเป็นเทพเจ้าที่พวกเรารู้จักกันดี ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมาเขาก็เป็นที่รู้จักในนามของเทพเจ้าสูงสุดโอดินยังไงล่ะ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าเทพหนุ่มคนนั้นเนี่ยแบบว่ามีใบหน้าที่แบบว่าชั่วร้ายไปแล้วนะครับผมก็ได้กลายเป็นเทพโอดินไปนั่นเองนะ และทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับ เปิดเผยตัวที่เรียกว่าน่าจะเป็น last boss ของมหาศึกคนชนเทพนี้นะ เรียกได้ว่าเป็นแบบตัวร้ายสุดเลยนะครับผมในขณะที่การต่อสู้ก็คงดำเนินต่อไปเนี่ยก็มีปมใหม่ๆ มีเรื่องราวเซอร์ไพรส์ใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะ